เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีคุณลุงคุณป้าที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่นำข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับโดยเฉพาะเหรียญที่มีราคา หรือว่าบางครั้งก็มีเหรียญที่ไม่มีราคานะครับครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน อีกในหนึ่งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมจะเห็นว่านะครับครูโด่งก็ ทำคลิปแล้วก็รับซื้อเหรียญเข้ามาอย่างเนืองๆตอนนี้ก็มีหลายเหรียญนะครับที่เข้ามาเดี๋ยวถ้าเกิดมาถึงแล้วเดี๋ยวครูโด่งจะนำมาแบ่งปันให้กับคนที่ชื่นชอบเข้ามาดูเข้ามาชมกันนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญนี้ครูโด่งก็เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านมีอยู่ในมือนะครับแล้วก็หลายคนไม่รู้ว่ามีราคาสูงคือตอนนี้มีการประกาศรับซื้อกันเนี่ยสูงถึง 500,000 บาทเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนี่ครับผมเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับมาผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 เหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับปีพุทธศักราช 2500 ความพิเศษของเหรียญนี้คือมีเงินผสมอยู่ 3% เป็นเงินผสมอยู่ 3% นะครับแล้วก็เป็นเหรียญ1บาท เขาเรียกว่าที่นำมาหมุนเวียนในรุ่นแรกเลยนะครับเปลี่ยนจากธนบัตรชนิดราคา1บาทมาเป็นเหรียญกษาปณ์นี่ครับผม เหรียญนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องราคาที่มีการเล่นการซื้อขายกันนะครับสมัยตอนที่ครูโด่ง เริ่มหัดสะสมใหม่ๆนะครับปี 2560 นี่โอ้โหราคาเหรียญนี่กระโดดไปสูงมาก 5960 นะครับครูโด่งเคยซื้อมาสูงสุดเนี่ย400ถึง450 บาทด้วยนะตอนนั้นซื้อตามตลาดนัดนะครับโอ้โหตอนนั้นใครที่เป็นนักสะสม แล้วเริ่มเก็บสะสมนะครับจะรู้ว่าโอ้โหตอนนั้นคนที่มีเหรียญเก็บเอาไว้นะครับโดยเฉพาะร้านใหญ่ๆนี่ที่เก็บมาก่อนที่โอ้โหรวยเป็นกอบเป็นกำเลยเพราะว่าแต่ละเหรียญนี่กระโดดขึ้นมาเป็น100 200เท่าตัว เหรียญ1บาท ที่ครูโด่ง จะนำมาพูดถึงวันนี้นะครับดูเพียงแค่ปีพุทธศักราช 2500 นะครับ เนี่ยจุดนี้ครับแต่ด้านหน้าปกติเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่คือด้านหน้าที่เป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 พระพักตร์หนุ่มแต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับเนี่ยด้านหน้าของเหรียญนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แต่มีการค้นพบค้นเจอแล้วก็มีการประกาศรับซื้อของร้านใหญ่ๆระดับประเทศนะครับ จากด้าน ดูให้ดีนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นตาแผ่นดินแล้วด้านหน้าเป็นแบบนี้แต่มีการค้นพบค้นเจอด้านหน้าเหรียญที่เป็นแบบนี้ นี่ครับผม นี่ด้านหลังเป็นตาแผ่นดินปี 2500 นะครับแต่ด้านหน้ากลับกลายเป็นเหรียญนี้ นี่เห็นไหมครับโดยปกติแล้วเหรียญ1 บาทตาแผ่นดินปี 2500 เนี่ยตัวอักษรจะอยู่ด้านข้าง แต่มีการค้นพบค้นเจออักษรที่อยู่ด้านบน คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองหรือว่าเหรียญสลับบล็อกนะครับมีร้านใหญ่ระดับประเทศประกาศรับซื้อเหรียญตัวนี้เหรียญอันนี้เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับนี่ครับผม เดี๋ยวครูโด่งวางเหรียญขออนุญาตวางเหรียญนะครับเนี่ยด้านหลังเป็นปี 2505 ด้านหน้าเป็นเหรียญแบบนี้แสดงว่ามีโอกาสที่จะเจอเหรียญแบบนี้ที่ด้านหลังเป็นปี 2000 นี่ครับผม 2500 แล้วด้านหน้าเป็นเหรียญแบบนี้ ลองดูนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญสลับบล็อกหรือว่าเป็นเหรียญทดลองแบบนี้ก็ต้องพูดได้เลยว่าราคาสูงนะครับเล่นกันตอนนี้ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อสูงถึง 500,000 บาทแล้วหลายคนไม่รู้นะครับเนี่ยลองดูนะใครมีเหรียญปี 2500 แบบนี้แล้วพอพลิกมาด้านหน้า เจอเหรียญที่เป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นแบบนี้โอ้โหเล่นกันหลักแสนบาทนี่ครับผม คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ตอนนี้ร้านใหญ่ๆได้ไปครอบครองแล้วนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.